มาค่ะพี่น้องกินข้าวกินข้าวพูดนะเห็ดเพิงขมขออนุญาตขออนุญาตก่อนเด้อ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตยกให้พี่น้องเบิ่งกันพุ่นน่ะ
ยกความเด้อ
ตำหุ่งแซ่บแซ่บ
พอสิบ่ได้กิน
นี่ก็ตำดองแดงพี่น้องตำดองแดงพุ่นน่ะโอ้ยมีแต่แนวแซ่บ
บ่รู้สิยกแกงเห็ดได้บัดนี้
แกงเห็ดขมบ่กล้ายกเด็กมันสิกวมพี่น้องพุ่นน่ะบ่กล้ายกบ่กล้ายกเออบ่วงผู้ใดบ่วงข่อยหึบ่
ผักสะเดาพี่น้อง ได้ปะ
ว่าผู้ใดสอนผู้ใด
ได้ผักสะเดา
ผู้ใดชิมตอนนั้น
บ่รู้ บ่รู้
ข่อย
นะไม่มี
นี่ล่ะแกงเห็ดขมน่ะ
แกงเห็ดเพิ่งขมเห็ดเพิ่งขมป๊าดดอกใหญ่ๆเสาฮ้อนแล้วเด้อย่าเป่าเด้อ
บ่ได้เป่าดิล่ะ
โอ้ของพริกสด นี่ยังเดี๋ยวที่ข้านไปเก็บ
หืม
บักพริก
ไม่ใช่ไม่สน
เอาวะ
อืม
อ๋อก็ไปอยากกินแต่กินกับสมแซ่บดิ
อืม
แต่แนวขมขมเนี่ย
อยู่หลังบ้าน
ในตู้เย็นมีบ่สิบอกให้
บ่ไปเห็นอยู่ต้นพุ่นบ่เป็นหยังเจ็บท้อง
บ่ไปเอามาให้
อืมอืมอืม
ไม่ไปเอาเหรอ
อืม
เอาอะไรเดี๋ยวหนูไปเอามา
ย่า จ้าซ่า
เดี๋ยวจะวิ่งแน่นอนเดี๋ยวกินคำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เว้ย กินไก่นี่คิดพอก็เจอเนาะ
พูดเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้ที่ไหน
บ่กูเจออันมักนะแต่ลงมาบ่กินนี่เนี่ย
ตำหุ่งก็แซ่บแซ่บ
ไอ้ลงมาบ่กินบัดเนี่ย
ว่ามันไม่ได้พันมานะอันนี้ก็ย้อนขึ้นมาไกล
จังมันผู้ใดตำ
บ่พัน
เถอะ
อยู่ไกลแท้
จำเอาโลด
จังมันอีใดตำหุ่งซะนี่แซ่บแซ่บ
ห้ามันหนึ่งอ่ะ
ผู้ตำอยู่
ทั้งสมทั้งเค็มสิ
อ่าก็สิ ก็สิมักเขานะอือพันก็ได้ตัว
จังมันอีใดตำหุ่นน่ะตำดองแดงเนี่ยแซ่บปะสู่ตำหุ่งปะ
บ่รู้พันให้กินกินไปโลดแล้วก็อยากกันเลย
อื มตอนนั้นแซ่บแซ่บ
อ๋อเลย
เออพวกเราเนาะ
อืมไปดูใส่
การเจ้าถึงบ่ได้น่ะ
ถึงบ่ถึงเหรอ
บ่รู้แล้วก็บ่กิน
อืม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 
อืมยังหยาดผักข่อยเด้อ
อืม
เขาล้างกับ
<coughs> อู้
ไปเอาพริกกันนะพี่น้องนะพริกจักบาทกัน
เอามาหยัง
พริกสด
เร็ว
เกลือก็บ่ใส่ ต่อไป
จุดบ่เป็นอ่ะ
ๆเอามันแซ่บเด้
อืมคำเต็มปากมันเยอะหน่อย
อืมนี่กันมากินอ่ะมันเป็นต้นเลยเนาะว่าหักเลยเนาะ มันแกงเห็ดมันแกงน้ำตัวนั้นเบิ่งก่อนดู
นี่ก็เฮ็ดตัวนั้นมาใช่จ้ะ <laughs> คนมาบ่มีจอน
มันเข้ากันบ่ล่ะ มันจะเข้ากันบ่มันเหียแต่น้อบอกไงเด้อืม
มาแล้วมาแล้วพริกสดสดจากต้นพริกขี้หนูก็มีพริกขี้ไก่ก็มีปุ่นพริกสดจากต้นพริก
อืม
ที่ขี่ม้าได้มีบ่
ขี้หนู พริกขี้หมาก็มี
ฮะ มาแบบเห็นแต่แมวอยู่นี่
แม่ผู้มัวผู้มักผู้มักพริก
เมื่อกี้กับสมนี่นะ
อืม อืม
สมขี้หนูนี่หอมหอมการเฮ็ดขนาดน้อยๆนะ
เจ้าคือบ่ดมหั่น ขี้หนูอยู่อัน
มีแต่ขี้แมวติ
หลังบ้าน
มีแต่ขี้แมวอยู่หลังบ้าน